สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านเลยนะครับผมสำหรับเช้านี้นะครับมาพบกันเช่นเคยนะครับผมกับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายนะครับรอบปกติแล้วก็รอบรอง วี ไอ พี นะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบสามนะครับธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมก่อนหยุด สอง วันนะครับผมเนาะนะครับก่อนหยุด สอง วัน ไม่แน่ใจว่าช่วงปีใหม่ในหุ้นนิเคอินะครับปิดหรือเปล่านะครับพี่ๆผมก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่นะครับเนาะถ้าเกิดข่าวสารข้อมูลผิดพลาดยังไงผมต้องกราบขอโทษขออภัยนะครับเนาะนะครับถ้าเกิดพี่ๆ เอฟ ซี นะครับมีข้อมูลยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาบอกแอดด้วยนะครับ <laughs> เพราะว่าช่วงนี้แอดก็ไม่ค่อยว่างหาข้อมูลเท่าไหร่นะครับเพราะว่าทำงานควบคู่ไปด้วยนะครับผมเนาะช่วงท้ายๆปีก็งานเยอะนะครับผม ก็สำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิเมื่อวานนี้นะครับพี่ๆก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆสมาชิกสายรูดด้วยนะครับมาทั้งเช้าทั้งบ่ายเนาะตัวเจาะด้วยนะครับผมเมื่อวานนี้ ผลนะครับในรอบเช้า วี ไอ พี นะครับเจ็ดห้าหนึ่งกับสามสองนะครับผม เจ็ดห้าหนึ่งกับสามสองนะครับผมเนาะอันนี้ผิดตัวเดียวนะเจ็ดเก้าหนึ่งอันนี้เจ็ดห้าหนึ่งนะครับในรอบ วี ไอ พี มาแค่ตัววิ่งนะครับก็คือวิ่งเจ็ด นะครับถ้าเกิดใครวิ่งเนาะตัวรูดนี้ไม่มาในรอบ วี ไอ พี นะครับ ส่วนในรอบปกตินะครับสองหกหกเก้าสี่นะครับของเรามาเข้าเก้าสี่ตรงๆนะครับวิ่งรุ่นที่เก้านะครับพี่ๆนะครับมานะครับผม ส่วนในรอบบ่ายนะครับ รอบบ่ายปกติเจ็ดแปดเจ็ดกับหนึ่งห้านะครับของเรามาเข้าในตัวเน้นตัวกลับนะครับห้าหนึ่ง หนึ่งห้านะครับวิ่งรุ่นที่ห้านะครับได้เฮนะครับพี่ๆสองไม่มาเนาะสองนี่ไม่มาสองมาไปรอบเช้านะครับสองไม่มาหลุดไปนะครับ วี ไอ พี นะครับหนึ่งศูนย์เจ็ดกับศูนย์ห้านะครับของเราก็มาเข้าในตัวกลับห้าศูนย์ ศูนย์ห้านะครับวิ่งรุ่นที่ห้านะครับเด้งๆเลยนะครับรอบบ่าย นะครับเมื่อวานนี้ก็มีพี่ๆ เอฟ ซี มีโชคหลายท่านเลยนะครับทั้งในกลุ่มแล้วก็ในช่อง YouTube นะครับก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับผม ส่วนแนวทางวันนี้ก่อนไปรับชมนะครับก็ฝากคำเตือนพี่ๆไว้เช่นเคยนะครับ ตัวเลขทุกตัวนะครับทำมาจากสูตรคำนวณนะครับมีหลุดแล้วก็มีเข้านะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม วันนี้วันศุกร์นะครับก่อนหยุดสองวันก็ขอให้เฮงๆปังๆก็แล้วกันนะครับพี่ๆ รอบเช้านะครับผมผมให้วิ่งไปที่ วิ่งไปที่สี่นะครับพี่ๆสายรูดนะครับ ยังเด็ดเก้าอยู่นะครับรอบเช้านะครับพี่ๆ ก็จะมีนะครับผมก็จะมี เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าห้า เก้าแปด สี่ศูนย์ สี่สอง สี่แปด สี่เก้านะครับผม ส่วนในตัวเน้นตัวเจาะ ตัวเน้นตัวเจาะผมให้ไปที่ <coughs> ขอโทษด้วยนะครับพี่ขอโทษนะครับไอไอนะครับผมเนาะ เช้าเช้ามาจะเป็นอาการประมาณนี้แหละครับผมต้องขอโทษพี่ๆด้วยนะครับ เก้าสิบนะครับผมแล้วก็เก้าแปด สี่แปด สี่สองนะครับประมาณนี้นะครับผมตัวเน้นตัวเจาะ หลักร้อย หลักร้อยผมให้ไปที่เลขหกนะครับก็จะเป็นหกเก้าศูนย์ หกสี่แปด นะครับ ส่วนในรอบบ่ายนะครับพี่ๆรอบบ่ายนี้ ผมให้วิ่งไปที่ ห้านะครับสายรูดผมให้ไปที่เลขศูนย์นะครับ ศูนย์ก็จะมีศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าเจ็ด ห้าแปด นะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนในตัวเจาะ ตัวเจาะ ศูนย์ หก ศูนย์ หนึ่ง ห้าแปด ห้าเจ็ดนะครับ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หก ห้าเจ็ด ห้าแปดนะครับตัวเจาะของเรา ส่วนในหลักร้อย ผมให้ไปที่เลขแปดนะครับก็จะเป็น แปดศูนย์หก แปดห้าเจ็ดนะครับพี่ๆมีตัวเลขที่ชอบกันหรือเปล่าเนาะนะครับผมเนาะก็ขอให้มาเฮงๆปังๆก็แล้วกันนะครับพี่ๆแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายรอบปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับผมขอขอบคุณนะครับพี่ๆสมาชิกทุกท่านเลยที่ติดตามรับชมนะครับชื่นชอบค่อยตามนะครับย้ำตลอดนะครับพี่ๆชื่นชอบค่อยตามนะครับไม่ชอบไม่แน่ใจสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอให้เฮงๆรวยๆนะครับผมกราบสวัสดีครับ